สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ MaMa Channel นะคะ วันนี้เราจะนำสาระเกี่ยวกับการทำบุญบริจาคโลงศพ มาเล่าสู่กันฟังว่า ขั้นตอนในการบริจาคโลงศพต้องทำอะไรบ้าง และมีอานิสงส์สูงแค่ไหนในการทำบุญในลักษณะนี้นะคะ เรื่องราวนี้นำมาจากเว็บไซต์ formmtnews.co.th ขอขอบคุณข้อมูลนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ว่าวิธีปฏิบัติต้องทำยังไงบ้าง ทำบุญโลงศพ อานิสงส์แรง เสริมดวงชะตา ต่ออายุยืนยาว เชื่อว่าทุกคนคงเคยรู้กันมาบ้างเกี่ยวกับการทำบุญบริจาคโลงศพ ว่าเป็นบุญแก่ชีวิต ช่วยเสริมชะตา ต่ออายุ แก้ปีชง และอีกสารพัด วันนี้เราจะมาไขปริศนาเรื่องราวนี้ให้กระจ่างกันว่า ทำไมการบริจาคโลงศพถึงได้บุญมากนัก และมีขั้นตอนและวิธีการทำอย่างไรบ้าง ให้ถูกต้องและถูกหลัก จึงจะได้อานิสงส์อย่างแรง ขั้นตอนการทำบุญบริจาคโลงศพ 1. ใช้มือสัมผัสใบอนุโมทนา แล้วตั้งจิตอธิษฐานว่า ข้าพเจ้า ระบุชื่อและนามสกุลลงไปนะคะ ขอนอบน้อม ถวายการทำบุญโลงศพในครั้งนี้ แด่ศพไร้ญาติ หรือวิญญาณที่ยากไร้ ขอให้ท่านได้รับอานิสงส์ผลบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำไปแล้วนี้ ขอให้ท่านได้ไปยังภพภูมิที่ดีด้วยเทอญ และตั้งจิตอธิษฐานต่างๆนานา ที่เราจะขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ 2. สักการะศักดิ์สิทธิ์ตามสถานที่ที่กำหนด และควรไหว้ฟ้าดินก่อน ปักธูปตามจำนวนที่เขากำหนดไว้ โดยมากจะเขียนบอก ควรไหว้ให้ครบทุกองค์ 3. เผาใบอนุโมทนานั้นในที่ที่จัดไว้ 4. จากความเชื่อว่ามนุษย์ผู้นั้นที่ยังคงบริโภคเนื้อสัตว์อยู่ ผลบุญนี้อาจจะยังไม่ถึง จึงนิยมเคาะกลองและระฆัง เพื่อให้ได้ยินไปที่สวรรค์ ถ้าเป็นกลางวัน เคาะกลองก่อน เคาะ5ครั้ง และตามด้วยระฆัง5ครั้ง ถ้าเป็นกลางคืน เคาะระฆังก่อน เคาะ5ครั้ง แล้วตามด้วยเคาะกลอง5ครั้ง 5. เติมน้ำมันตะเกียง เพื่อเพิ่มแสงสว่างให้กับชีวิต 6. กรวดน้ำ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้ญาติพี่น้อง และเจ้ากรรมนายเวร อานิสงส์ของการบริจาคโลงในความเชื่อแบบต่างๆ บริจาคโลงศพเพื่อช่วยเหลือผู้ตายที่ขัดสนยากไร้ หรือศพไร้ญาติ อย่างนี้เป็นบุญที่ทำด้วยความสงสาร และปรารถนาจะช่วยเหลือสงเคราะห์เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน มีธรรมะคือ ความเมตตา กรุณา เป็นปัจจัยให้บริจาคทาน ถือเป็นการทำบุญด้วยใจที่บริสุทธิ์ การบริจาคโลงด้วยการนอนบนฝาโลง ทอดผ้าบังสุกุล และนิยมพระมาสวด ชักผ้าบังสุกุล ด้วยความเชื่อและคิดหวังให้เป็นการสะเดาะเคราะห์ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้ออกจากร่างกายเรา และต่อชะตาสืบอายุให้มีโชคมีชัย เจริญก้าวหน้าในชีวิต ความเห็นความเข้าใจในพิธีกรรมเพียงเท่านี้ ยังไม่เพียงพอที่จะให้เกิดความสำเร็จ ความสมหวังได้ เพราะการทำบุญให้ทานด้วยความกลัว ความโลภนั้น มีอานิสงส์น้อย มีอานุภาพน้อย เปรียบเสมือนน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ การบริจาคโลง โดยการนอนบนฝาโลง ทอดผ้าบังสุกุล และนิยมพระมาสวดชักผ้าบังสุกุล แล้วได้ฟังพระท่านให้ธรรมะเพิ่มเติม แล้วเกิดสติปัญญา นำไปเป็นข้อคิด เป็นคติเตือนใจว่า ชีวิตคนเราทั้งหลายก็เท่านี้ เกิดมามีความตายเป็นที่สุด และก็ต้องมานอนอยู่ในโลงแบบนี้ เอาอะไรติดตัวไปไม่ได้เลย แม้แต่ร่างกายของตนที่มีแต่จะผุพังเน่าเปื่อย ความทุกข์ยากลำบากที่เกิดขึ้น และอยากจะปัดเป่าให้หายไป ก็เกิดขึ้นเพราะบาปกรรมชั่วทั้งหลายที่เราทำไป เพราะความประมาทและขาดซึ่งสติปัญญานั่นเอง ดังนั้น ต่อไปจะต้องไม่ประมาท อย่างนี้เรียกว่าทำบุญเสริมดวงให้แข็ง คือได้สติปัญญาและสติปัญญานี่เองที่ถือเป็นยอดบุญในหมวดธรรมะ ที่เป็นเหตุปัจจัยให้เกิดความสุข ความเจริญทั้งในชาตินี้และชาติหน้า จึงกล่าวได้ว่าการทำบุญนั้นไม่ว่าจะเป็นด้วยวิธีการใดก็ตาม อานิสงส์หรือผลบุญที่ได้รับจะมากหรือจะน้อย ขึ้นอยู่กับเจตนาของผู้ทำบุญเป็นหลัก การทำบุญเพราะความกลัว ความโลภ และหวังให้เกิดประโยชน์แก่เฉพาะตนเอง จะได้บุญน้อย กว่าการทำบุญด้วยจิตที่สะอาดบริสุทธิ์ ด้วยหวังเพียงให้ผู้อื่นเป็นสุข เช่นเดียวกับการบริจาคโลงนี้ หากเราลองคิดว่า ผู้ยากไร้หรือไร้ญาติเหล่านั้น คือคนใกล้ชิดของเรา หรือกระทั่งเป็นตัวเราเอง การตายอย่างไร้ญาติ อย่างคนอนาถา ถือเป็นเรื่องน่าเวทนานัก หากมีผู้ใดมีจิตกรุณา ช่วยสงเคราะห์ผ้าห่อศพ ไม่ให้เป็นที่อุจาดตา อุทิศโลงให้เราได้อาศัย ไม่ให้ต้องนอนอยู่กลางแดดกลางฝน เป็นอาหารของหนอนหรือแร้งกา ก็ถือว่าเป็นพระคุณแก่วิญญาณของเรายิ่งนัก และเราก็ย่อมจะตอบแทนด้วยการอวยพร ให้ผู้มีพระคุณผู้นั้นมีแต่ความสุขความเจริญ เมื่อคิดได้เช่นนี้ เราก็จะมีจิตที่ยินดี เกิดเป็นความรู้สึกสุขใจ สบายใจ และสุขใจนี่เอง คืออานิสงส์ผลบุญที่เราจะได้ตอบแทนมา โดยไม่ต้องคาดหวัง และถือเป็นบุญอย่างแท้จริง ทั้งนี้อานิสงส์ของการบริจาคโลง คือใจผู้บริจาคเป็นสุข สุขจากการได้ทำบุญ ได้ทำความดี คนตายมีโลงนอน เชื่อกันว่าเป็นการต่ออายุไข สะเดาะเคราะห์ ผ่อนหนักให้เป็นเบา ก็สุดแล้วแต่ความเชื่อ ศรัทธาของแต่ละบุคคล การทำบุญโลงศพเป็นการช่วยเหลือศพไร้ญาติ และเป็นสถานที่เชื่อมต่อกับสิ่งที่มองไม่เห็น ที่เรียกว่า แรงกรรม และเป็นการทำบุญเสริมชะตาชีวิตของตนเอง ควรทำบุญนี้ให้ได้อย่างน้อยปีละครั้ง อานิสงส์ผลบุญของการทำบุญโลงศพ การทำบุญโลงศพ นอกจากจะเป็นการทำบุญให้กับผู้ตายแล้ว ยังเป็นการทำบุญต่อญาติของผู้ตายอีกด้วย เพราะบางครอบครัวอาจกำลังเดือดร้อน ขาดเงินในการจัดหาโลงศพ เพราะหมดเงินไปกับค่ารักษาพยาบาล หรือมีฐานะยากจนมาก หากได้รับการช่วยเหลือก็สามารถที่จะคลายทุกข์ใจลงไปได้บ้าง บางรายเป็นศพไร้ญาติน่าเวทนา การบริจาคโลงศพก็สามารถช่วยสงเคราะห์แก่ผู้ตาย ไม่ให้เป็นที่อุจาดตา การทำบุญโลงศพจึงมีอานิสงส์แรงและเชื่อว่าช่วยเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้น มากมายหลายประการ ดังต่อไปนี้ 1. ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่เสมอ ไม่ไร้ญาติขาดมิตร 2. เมื่อเจออุปสรรคในชีวิตก็จะได้รับการช่วยเหลือ 3. แคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆ 4. ช่วยสะเดาะเคราะห์และต่ออายุไข 5. คลี่คลายปัญหาด้านการเงิน ตามที่หลวงพ่อพระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษี วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี ได้ตอบคำถามจากหนังสือ หลวงพ่อตอบปัญหาธรรมะ ฉบับพิเศษ เล่ม 4 หน้า 28-31 ความตอนหนึ่งท่านได้กล่าวไว้ว่า แต่ว่าเคยพบมาหลายรายแล้วนะ ถ้าเขาอุทิศโลงศพแล้ว รวยทุกราย นี่เรื่องจริง นี่มาพบจริงเลยนะ อันดับแรก เขาต่อโลงไว้ที่บ้าน 4-5 ลูก ต่อต่อมาก็เพิ่มหลายลูกขึ้น แล้วก็มีคนร่วมหุ้นส่วน และฐานะเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆ นี่เคยเห็นมาแล้วนะ คือเอาผลปัจจุบัน เวลานั้นเขามีความทุกข์ยาก ญาติเขาตาย เจ้าภาพหนักใจมาก ไม่มีเงิน ก็ต้องกู้ยืมเขา สถานที่กู้ก็ยังไม่แน่ ว่าจะไปกู้ได้ที่ไหน หนักใจไม่น้อยเลยทีเดียว แนะนำสถานที่ทำบุญโลงศพ บริจาคโลงศพ เราสามารถทำบุญโลงศพได้หลากหลายที่ ไม่ว่าจะเป็นวัดหรือมูลนิธิ อย่างเช่นสถานที่ที่จะกล่าวมานี้ก็สามารถไปทำได้นะคะ 1. วัดหัวลำโพง มูลนิธิร่วมกตัญญู ทำบุญโลงศพ บริจาคโลงศพ 24 ชั่วโมง บริเวณติดกับวัดหัวลำโพง คือที่ตั้งของมูลนิธิร่วมกตัญญู ที่ผู้คนต่างหลั่งไหลกันไปทำบุญโลงศพกันอย่างไม่ขาดสาย และยังสะดวกสบายมากๆ เพราะนอกจากจะอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT 3 ย่านแล้ว ยังเปิด 24 ชั่วโมงอีกด้วย ขั้นตอนการทำบุญโลงศพที่วัดหัวลำโพง 1. เขียนชื่อ นามสกุล ในกระดาษสีชมพู และแจ้งจำนวนเงินที่ต้องการบริจาคแก่เจ้าหน้าที่ 2. บริจาคเงินตามจิตศรัทธาเท่าไหร่ก็ได้ หรือสามารถทำบุญครบชุด ทั้งโลงศพและผ้าขาวได้ในราคา 500 บาท เจ้าหน้าที่จะยื่นใบอนุโมทนาบัตร ใบเขียนชื่อสีชมพูมาให้เรา 3. นำกระดาษสีชมพูไปทากาวแล้วแปะบนโลงศพ ส่วนใบอนุโมทนาบัตรเก็บไว้ก่อน 4. จุดธูปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ครบทุกจุดตามป้ายที่แปะไว้ 5. เผาใบอนุโมทนาที่กระถางเผากระดาษ 6. ตีระฆังหรือกลองตามศรัทธา สถานที่ตั้งมูลนิธิร่วมกตัญญู สาขาวัดหัวลำโพง ที่อยู่ 728 ถนนพระราม 4 แขวงสี่พระยา เขตบางรัก กรุงเทพ การเดินทางสามารถมาถึงวัดหัวลำโพง ด้วยรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT สถานีสามย่าน 2. มูลนิธิร่วมกตัญญูบางพลี สำหรับชาวสมุทรปราการ หรือบริเวณใกล้เคียง ก็สามารถมาทำบุญโลงศพได้ที่นี่เช่นกัน เพราะเป็นสาขาใหญ่ของมูลนิธิร่วมกตัญญู และมีเปิดให้ร่วมทำบุญโลงศพ ไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นกัน สถานที่ตั้งมูลนิธิร่วมกตัญญูบางพลี ที่อยู่เลขที่ 19 หมู่ 13 ถนนลาดกระบัง กิ่งแก้วบางพลี ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 3256 ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ 3. ศาลเจ้าไต่หงกง มูลนิธิปอเต็กตึง มูลนิธิปอเต็กตึงในประเทศไทย เกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2452 หรือกว่า 110 ปีมาแล้ว นอกจากเป็นที่ประดิษฐานหลวงปู่ไต้ฮง ที่ชาวจีนต่างเคารพนับถือมาหลายชั่วอายุคน ยังเป็นสถานที่ที่ชาวจีน และชาวไทยเชื้อสายจีน นิยมมาทำบุญโลงศพ และสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงทุกปีอีกด้วย สถานที่ตั้งมูลนิธิปอเต็กตึง ที่อยู่ 326 ถนนเจ้าคำรบบรรจบกับถนนพลับพลาชัย แขวงป้อมปราบ กรุงเทพ 4. สถาบันนิติเวช โรงพยาบาลตำรวจ ที่นี่เป็นสถานที่ชันสูตรพลิกศพ ในกรณีที่มีผู้เสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติ ในพื้นที่ตามอำนาจกฎหมาย ก็จะถูกส่งมาชันสูตรที่นี่ ซึ่งมีจำนวนไม่น้อยที่เป็นศพนิรนามไม่ทราบชื่อ หรือเป็นศพไร้ญาติ จึงเป็นอีกที่ที่เราสามารถทำบุญโลงศพ และผ้าขาวเพื่อช่วยเหลือพวกเขาเหล่านั้นได้ สถานที่ตั้งสถาบันนิติเวชวิทยา ที่อยู่ สำนักงานผู้บังคับการ สถาบันนิติเวชวิทยา ชั้น 5 อาคารสัจธรรม ถนนอังรีดูนัง แขวงปทุมวัน เขตปทุมวัน กรุงเทพ 5. วัดลัทธิวัน พระนอนขอนตาล ที่วัดลัทธิวัน พระนอนขอนตาล จังหวัดเชียงใหม่ มีการช่วยเหลือฌาปนกิจศพไร้ญาติ โดยไม่เลือกว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ ไม่เลือกว่าชนชั้นชาติใด ผู้มีจิตศรัทธาจึงสามารถร่วมบริจาคได้ ทั้งสิ่งของและเงิน เพื่อช่วยเหลือในการประกอบพิธี รวมถึงสามารถมาร่วมพิธีบำเพ็ญบุญกุศล และฌาปนกิจศพได้ด้วยเช่นกัน สถานที่ตั้งวัดลัทธิวัน พระนอนขอนตาล ที่อยู่ ซอย 19 ขอนตาล แม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ไม่ว่าจะทำบุญโลงศพ บริจาคโลงศพที่ไหนก็ตาม สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ การทำบุญด้วยใจที่สละออก และเมตตา ปรารถนาที่จะสงเคราะห์อย่างแท้จริง เสมือนว่าหากเป็นคนใกล้ชิดของเรา หรือตัวเราเองต้องประสบเหตุไม่คาดฝันขึ้นมา หากมีผู้ใดมีความกรุณาช่วยเหลือ ไม่ให้เราต้องนอนทิ้งร่างอย่างอนาถา เราก็ย่อมจะรู้สึกซาบซึ้งใจ และอยากตอบแทน อยากอวยพรให้ท่านผู้นั้นเป็นสุข เราก็จะมีจิตที่เป็นสุข เบาสบายใจ ถือเป็นบุญแท้ และอานิสงส์ก็จะยิ่งทวีคูณอย่างแน่นอน ค่ะ ก็จบไปอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ ที่นำมาฝากกันนะคะ ไม่ว่าเราจะทำบุญที่ไหน ก็ขอให้เราสบายใจและทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ไม่หวังสิ่งตอบแทน ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ การที่เราทำบุญในแต่ละครั้ง เราตั้งจิตอธิษฐานในการสวดมนต์ในแต่ละครั้ง ผลดีจะเกิดขึ้นกับตัวเราเสมอ เทวดาที่คอยดูแลรักษาชีวิตเราและวิญญาณของเรา จะคอยคุ้มครองคนดีเสมอ สุดท้ายนี้ MaMa Channel ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกชีวิต ได้ดำเนินไปในทางที่ถูกที่ควร จะมีคลิปอะไรดีๆ ก็อย่าลืมติดตามรับชมกันต่อไปนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ